ขอเชิญพุทธศาสนิกชนคนใจบุญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดกลางบางแก้ว ตำบลนครชัยศรี อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เพื่อสมทบทุนในการดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารและบูรณะองค์หลวงพ่อเพชรรัตน์องค์พระประธานในวิหารของวัดกลางบางแก้วที่ก่อสร้างมาในสมัยหลวงปู่บุญขันธโชติและสมทบทุนในการก่อสร้างห้องน้ำห้องสุขาประมาณ ยี่สิบ กว่าห้อง สำหรับในปีนี้ทางวัดกลางบางแก้วได้รับเกียรติจากคุณสุรชัยพรฉายาคุณธนกรหรือสมยาพรฉายาพร้อมครอบครัวรับเป็นประธานองค์กฐินกำหนดงานวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบสอง เวลา สิบเจ็ด นาฬิกากราบอาราธนาคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นการฉลององค์กฐิน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบสอง เวลา เก้า นาฬิกา แห่องค์กฐินเวียนรอบอุโบสถวัดกลางบางแก้ว เวลา สิบ นาฬิกาถวายผ้ากฐิน เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์เป็นอันเสร็จพิธี จึงขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันสำหรับท่านที่มีความประสงค์จะร่วมเป็นเจ้าภาพติดต่อขอพุ่มกฐินได้และสำหรับท่านที่มีความประสงค์จะเป็นสะพานบุญนำซองกฐินไปช่วยแจกหรือจะนำอาหารน้ำดื่มมาร่วมในงานในการถวายพระสงฆ์และเลี้ยงพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานติดต่อได้ที่คุณอุวัดกลางบางแก้ว คุณแยก คุณชวีวันแก้วเจียรนัยและคณะกรรมการวัดกลางบางแก้วท้ายนี้ขอพรขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดกลางบางแก้วซึ่งมีองค์หลวงพ่อโตองค์พระประธานในอุโบสถองค์หลวงพ่อเพชรรัตน์องค์พระประธานในวิหารตลอดจนขอพรขอบารมีองค์หลวงปู่บุญองค์หลวงปู่เพิ่มองค์หลวงปู่เจืออดีตบูรพาจารย์และอดีตเจ้าอาวาสทุกๆรูปจงหนุนนำให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตประกอบกิจการงานใดขอให้มีความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองโชคดีมีโชคแคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านทุกคนเทอญ